นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้และคณะเดินทางไปยังบริเวณท่าเทียบเรืออำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเขตรอยต่อจังหวัดปัตตานีเพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามการขับเคลื่อนงานตามมติคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี เพื่อขับเคลื่อนงานร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ 5-6 มีนาคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายกฤษเพชรชัยช่วยอธิบดีกรมเจ้าท่านายอรรถพลเจริญจันสาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรายงานนำเสนอข้อมูลความคืบหน้าต่างๆแต่รับฟังความก้าวหน้าของการพัฒนาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาให้เป็นศูนย์กลางการรวบรวมและกระจายสินค้าทางน้ำจังหวัดชายแดนภาคใต้จากผู้บริหารบริษัทเทพาทานสิทธิ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าทราบว่าที่ดินส่วนนี้มีความเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานจึงต้องมีการขออนุญาตเพื่อดำเนินการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งโดยจากรายงานคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายใน1 เดือนและจะเริ่มทำการก่อสร้างต่อไปส่วนท่าเรือเทพาทานสิทธิ์ที่จะดำเนินการต่อไปนั้นก็จะเป็นความหวังของประชาชนในพื้นที่ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ เพราะเป็นช่องทางที่ทำผู้ประกอบการเลือกใช้บริการทั้งความรวดเร็วระยะทางเป็นตัวเลือกที่ดีของการบริการขนส่ง ต่อริกสหสันติวรกุลรายงาน วันนี้นายพงศธรรุจิธัญพัฒน์นายกสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีพร้อมเหล่าสมาชิกนักข่าวร่วมกันเลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีจำนวนทั้งสิ้น 98 คนเนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคม ด้านนายพีรพลสอนไข่ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าทางศูนย์ก่อตั้งเมื่อปี 2549 มีภารกิจหลักในการดูแลผู้สูงอายุปัจจุบันมีผู้สูงอายุในการดูแลจำนวน 98 คนเป็นชาย 41 คนและหญิง 57 คนมีอายุมากที่สุดคือ 98 ปีส่วนอายุน้อยที่สุด 63 ปีมีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงจำนวน 10 คนขณะนี้ผ่านช่วงโควิด -19 มาแล้วทางศูนย์เปิดโอกาสให้ผู้ใจบุญทั่วไปที่จะประสงค์เลี้ยงอาหารได้เข้าไปทำกิจกรรมโดยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นั้นทางศูนย์ลำบากมากเนื่องจากไม่ได้อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในศูนย์เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดขณะนี้สิ่งที่จำเป็นคือผ้าอ้อมสำเร็จรูปข้าวสารอาหารแห้งเป็นต้น ทางด้านนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันนักข่าวโดยทั่วไปเหล่านักข่าวจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันสนุกสนานแต่ทางสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีได้พูดคุยกันแล้วเห็นว่าอยากมาเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุซึ่งเปรียบเสมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายในสถานที่แห่งนี้ต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยง10 คนที่ต้องดูแลผู้สูงอายุถึง98 คนสามารถดูแลผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี วันนี้ทางสมาคมได้รับทราบถึงปัญหาและสิ่งที่ทางศูนย์ขาดแคลนแล้วโดยเฉพาะผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์รวมถึงกลับมาดูแลอีกครั้งหนึ่ง สนใจคล้ายแก้วรายงาน พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพน้อยที่2พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติการของกอรมนจังหวัดและเพื่อการปฏิบัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่กอรมนภาค 2โดยได้ดำเนินการโครงการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ 20 จังหวัดภาคอีสานเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพิ่มประสิทธิภาพในการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการและการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อมุ่งลดผลกระทบที่เกิดจากปัญหายาเสพติดในสังคมในเขตพื้นที่กอรมนจังหวัดมุกดาหาร พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพน้อยที่2กล่าวว่ามุ่งที่ผ่านมาพบข้อมูลการระบาดของยาเสพติดในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นประกอบกับมีข้อร้องเรียนจากประชาชนเป็นจำนวนมากแม่ทัพภาคที่2โดยพลโทอุดมบุญธรรมเจริญได้มอบหมายนโยบายและนำมาเพื่อบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ในการปราบปรามติดตามการบำบัดครบวงจรเพื่อการแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรม เป็นการบูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้การตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนในพื้นที่ตามแนวชายแดนก่อนเพื่อป้องกันการนำเข้าของกลุ่มขบวนการและบูรณาการประชาชนในพื้นที่เป็นหลักจึงมีการจัดประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นรูปธรรมและเกิดความยั่งยืนต่อไป ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน นายทูลเวชกลางอดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาศึกษาการเลี้ยงมดแดงแบบคอนโดโดยไม่ต้องพึ่งพาต้นไม้แถมขยายพันธุ์ได้ดีซึ่งจะนำรังมดแดงตามต้นไม้ในป่าใส่ถุงจากนั้นจะนำมาเลี้ยงในขวดโหลและกระบอกพลาสติกสีดำภายในบ้านโดยจะทำโครงเหล็กทำเป็นชั้นๆแต่ละชั้นจะมีขวดโหลและกระบอกสีดำเพื่อให้มดแดงเข้าไปอยู่อาศัยทำรังผลิตไข่และจะนำอาหารและน้ำหวานมาวางไว้ในถาดให้มดแดงกินเป็นอาหารเหมือนเป็นคอนโดโดยไม่ต้องพึ่งพาต้นไม้ สามารถผลิตไข่มดแดงได้ตลอดทั้งปีและมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ800จนถึง 1,000 บาท นายทูลอดีตผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่าตนเองศึกษาการเลี้ยงมดแดงในขวดโหลจาก YouTube จึงเริ่มเลี้ยงมดแดงโดยสร้างเป็นรังเทียมทำเป็นชั้นเหล็กเหมือนกับคอนโดจากนั้นใช้แผงพลาสติกสีเขียวและสแลนสีดำคลุมให้มดแดงไต่ส่วนชั้น2นั้นปูด้วยผ้ากระสอบเพื่อไม่ให้มดแดงหนีจากคอนโดด้านขาก็เอาน้ำมันเครื่องใส่วางไว้เพื่อไม่ให้มดแดงหนีออกไปเพราะน้ำมันเครื่องกลิ่นแรงมดไม่ชอบจากนั้นไปเอารังไข่มดแดงมาจากต้นไม้นำไปวางไว้ในคอนโดที่เตรียมไว้เมื่อมดแดงเริ่มทำรังในขวดโหลก็ปล่อยให้ขยายเอง ส่วนอาหารที่ให้เป็นอาหารสดเช่นปลาทูแมลงต่างๆหอยเชอรี่ทุบเพราะมดแดงชอบอาหารสดแต่มดแดงจะเริ่มมีไข่ในช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายน วิธีเก็บไข่มดแดงมาทานคือหมุนขวดโหลออกจากนั้นขอให้มดแดงตกลงไปในน้ำเพื่อแยกมดออกจากไข่และยังนำมดแดงไปเลี้ยงต่อได้ ไข่มดแดงมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ800จนถึง 1,000 บาทถ้าเป็นแก้วขายแก้วละ50 บาทสำหรับไข่มดแดงนั้นมีรสชาติอร่อยล้ำเลิศมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน ตำรวจสภ.หนองช้างจังหวัดอุทัยธานีพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองช้างกู้ภัยอุทัยธานีเข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตในท่อระบายน้ำหลังฟาร์มเลี้ยงควายพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านดงไร่ตำบลหนองช้างจังหวัดอุทัยธานีโดยในที่เกิดเหตุพบชาวบ้านต่างไปยืนมุงดูกันเป็นจำนวนมากโดยที่เกิดเหตุอยู่ในคลองน้ำแห้งจะมีน้ำแค่ภายในท่อซีเมนต์บริเวณปากท่อพบศพนายสมบัติยุยงอายุ 56 ปีชาวบ้านในพื้นที่สภาพนอนคว่ำหน้าจมน้ำในท่อลำตัวโผล่ออกมาจากปากท่อเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อพบร่องรอยของการต่อสู้ จากการสอบถามหลานเจ้าของฟาร์มให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งเข้ามารับจ้างเลี้ยงควายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนกระทั่งเมื่อเย็นวานนี้เห็นผู้เสียชีวิตนั่งกินเหล้าอยู่ที่หน้าห้องพักคนงานเพียงคนเดียวจะมาทราบอีกครั้งว่าชาวบ้านไปพบกลายเป็นศพแล้ว สำหรับสาเหตุในครั้งนี้คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะวูบหมดสติบวกกับอากาศร้อนจัดขณะที่ลงไปบริเวณใต้ท่อจนทำให้ขาดอากาศหายใจและไม่มีคนไปพบเห็น สำเนาทองศรีรายงาน